ครับวันนี้ทีมงาน POSPOS นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการ เชื่อมต่อนะครับ API หรือว่า Open API สำหรับ Developer นะครับที่ต้องการ เชื่อมต่อเข้ามาเพื่อต้องการ get ข้อมูลนะครับต่างๆในร้านนะครับจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับหรือว่า ถ้าเกิดใครพอจะทำเป็นแล้วเนี่ยอาจจะมาดูที่ตรงคู่มือนะครับแล้วก็กดที่เมนูนักพัฒนาตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตทั้งหมดเนี่ย2วิธีนะครับวิธีแรกเนี่ยผมจะใช้แบบ curl ในการยิงนะครับเพื่อจะ get ข้อมูลมานะครับส่วนอีกวิธีนึงเนี่ยผมจะใช้เจ้าตัว Postman เนี่ยนะครับ เพื่อเป็นวิธีแบบง่ายนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการล็อกอินเข้ามาที่ร้านก่อนนะครับโดยมาที่ POSPOS.co นะครับแล้วก็ล็อกอินบัญชีของร้านเราเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกสาขานะครับอันนี้ของผมมีอยู่4สาขา เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการขอ API key ก่อนนะครับในอันดับแรกเนี่ย ก็พอเราล็อกอินเข้ามานะครับด้านซ้ายมือเมนูตั้งค่านะครับ แล้วก็ตรงนี้สังเกตว่าจะมีคำว่านักพัฒนานะครับตรงนี้เลยนะครับก็คือเมนูตั้งค่าแล้วก็นักพัฒนานะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยขอ API key มาก่อนนะครับรูปร่างหน้าตาหน้านี้จะเป็นแบบนี้เลยนะครับให้ทำการกด request ไปได้เลยนะครับส่วนของตรงนี้เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่หรือว่าติดต่อไปยังทาง LINE ก็ได้ LINE @POSPOS นะครับ @POSPOS นะครับแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับกดทำการกด request ก่อนนะครับอย่างแรกแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะ ดำเนินการให้แล้วก็จะได้ตัว API key มานะครับแต่ในเคสนี้เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนสาขาไปยังร้านสาขาที่มี API key เรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นสาขานี้ของผมนะครับ เวลามาถึงหน้านี้นะครับเห็นไหมครับมันก็จะต่างออกไปก็คือทางร้านนี้ของผมเนี่ยจะได้ API key เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็น API key ของผมนะครับเดี๋ยวอย่างแรกผม copy ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบ curl ให้ดูก่อนดีกว่านะครับก็คือจะ ตรงนี้นะครับ example เนี่ยก็จะมีตรงนี้ให้เลือกเลยว่าเราจะ get by transaction นะครับหรือว่าจะ get product หรือว่า get product by ID get member นะครับก็ลองเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ มันจะเป็นคำสั่งให้เราเลยแล้วก็ สามารถกดคัดลอกเพื่อไปวางใน terminal หรือว่าอะไรเพื่อที่จะ curl ยิงไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเอาเป็น ผมจะ get product แล้วกันนะครับ แล้วผมคัดลอกนะครับในส่วนนี้ก็จะขึ้นว่าคัดลอกสำเร็จนะครับ เดี๋ยวผมมายิงที่ตัว curl ได้เลยผมก็วางลงไปนะครับสังเกตว่านี่จะเป็นข้อมูลนะครับ ตัวสินค้าใช่ไหมครับget product นะครับ อาจจะอ่านยากหน่อยนะครับ เพราะมันไม่ได้ format นะครับ ก็โอเคครับ งั้นเดี๋ยวอีกเคสหนึ่งผมจะ สาธิตวิธีการใช้ Postman นะครับ ในการยิงนะ จะมีดูได้ง่ายกว่านะครับ อันนี้แบบแรกนะครับ แบบ curl ใช้ terminal หรือว่า command line ได้เลย นะครับเราเลือกสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้ Postman เนี่ยในการยิงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราต้อง ก๊อปตัว API key ของเราก่อนนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวนี้มันกรอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ที่ด้านหลัง แต่ส่วนวิธีของ Postman เนี่ย เดี๋ยวผมต้องก๊อปตรงนี้ แล้วก็เราต้องเปิดหน้าคู่มือ แล้วก็นักพัฒนาตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะมีการอัปเดตใหม่นะครับ ให้มัน ดูใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะครับทุกคนสามารถทำตามได้เลยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดคร่าวๆอยู่นะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะมีการปรับปรุงนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาพอเราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะมีวิธีการ get ต่างๆนะครับ get transaction เห็นไหมครับ ก็จะมี string query ให้เรากรอกนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือ API key ในส่วนของ header ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ get ง่ายๆ อย่างเช่น get product stock อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ผมก็แค่เลื่อนมาตรงนี้แล้วก็ copy เจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปวางในตัวของ API key สักครู่นะครับ ก็ เหมือนจะ ปึ๊บ แล้วก็กดปุ่มเครื่องหมายบวกตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อครู่ผมทำ เดี๋ยวผมขอเช็คอินเทอร์เน็ตสักครู่นะครับ นะครับ หลังจากที่เราเปิดตัว Postman ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็ในช่องนี้นะครับ เราก็ copy เจ้าตัว HTTP get ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอ copy อีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ ปุ๊บ แล้วก็มาวาง จากนั้นเนี่ยที่ header นะครับ ตรงนี้ ก็ให้กรอก API key ตรงนี้นะครับ API key ที่ header แล้วก็ your API key เนี่ยก็ให้มาเอาของที่ร้านของเราได้เลยนะครับ แต่ละร้านไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็ copy ตรงนี้มา จากนั้นเนี่ยก็มาวางในส่วนของ value ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด send ดูได้เลยนะครับ ปุ๊บ นะครับ จังหวะนี้ก็คือ send เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่าตัว Data เนี่ยอาจจะเห็นว่า success 1 นะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลที่ Data เนี่ยตัวนี้จริงๆ มันเป็นข้อมูลเดียวกันกับตรงนี้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันไม่มี format ให้เราอ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้จะอ่านได้ง่ายหน่อยนะครับ เพราะเป็น Postman เนี่ย ก็จะมี name ก็คือน้ำเปล่านะครับก็คือพวกข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าเราเพราะเรา get ตัวAPI stock นะครับ ราคาขาย 10 บาท ต้นทุน 8 บาทนะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลของสินค้าในร้านเราเลยนะครับ อย่างยางลบนะครับ อย่างนี้เป็นต้น เดี๋ยวผมจะลอง get ให้ดูอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็มาที่ตัวคู่มือเลย รอบนี้ผมขอ get เป็น all member all member แล้วกันนะครับ ผมก็ copy ตัวนี้มานะครับ แล้วก็มาวาง แล้วก็ อ่ะ โอเค ลองยิงดูได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของตัว Member ของเรานะครับ ในร้านของเรานะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการใช้งานตัว API นะครับ ในการดึงข้อมูลของร้านนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ระบบ POSPOS นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ posspos.co ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ